ค่ะเกิดจากการสร้างองค์เทพนะคะ ที่ไผ่เล่าตอนแรกว่าอยากจะสร้างให้เพื่อนนะคะ เป็นของขวัญ แต่สร้างไปสร้างมาเพื่อนก็ดันปังนะคะ เราก็มีความสำเร็จอยากให้เราได้สร้างเพื่อเผยเผยแผ่ให้กับคนอื่นๆต่อ ทีนี้เนี่ยไผ่ไม่ได้มีเพียงแค่องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ตอนนั้นไผ่ก็เลยรู้สึกว่าไผ่อยากจะสร้างทุกองค์ที่มีบุญคุณกับไผ่นะคะ จึงเกิดศรัทธาเทวาลัยก็คือมีองค์เทพหลายๆองค์มากมาย พอมีองค์เทพแล้วตอนแรกอยากมีแค่โชว์รูม ไปไปมาๆคือแฟนบอกว่าต้องมีจุดให้คนได้กราบไหว้ คนที่ไม่มีทรัพย์จะไหว้ได้อย่างไร เราก็เลยต้องหาสถานที่ที่ทำให้ทั้งคนที่อยากเช่าบูชา แล้วก็อยากที่จะมามีที่พักพิงใจ มาที่นี่ไม่รู้จะไปไหนให้มาที่นี่ค่ะ เรามีที่พักพิงใจมานั่งอธิษฐานด้านฝั่งนู้น แล้วก็มีแอร์เย็นๆ มีน้ำดื่ม สามารถมาเอ่อปลดปล่อยหรือว่ามาชาร์จแบตนะคะ ได้สร้างพลังบวกได้กับที่นี่ค่ะค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้พอเปิดตัวอย่างเป็นทางการผู้ที่มีความศรัทธาสามารถเข้ามากราบไหว้ได้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ เข้ามาได้ฟรีเลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
เอามาดูต๊อกแต๊กวันนี้มาที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆก่อนอื่นก็ต้องดีใจดีใจอยู่แล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่าเจอคนที่ชอบเหมือนกันศรัทธาเหมือนกัน แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์คือมันเป็นเรื่องเรื่องราวคือแต่ละคนมันจะมี experience ต่างกันใช่ไหมคะ อย่างคุณไผ่เองเนี่ยเขาเอา experience เขามาแชร์ จนกลายเป็นความศรัทธาแล้วก็สร้างองค์เทพขึ้นมา ซึ่งแม่รู้สึกว่าประทับใจเพราะเขาดูแบบเอ่อต้องศรัทธาจริงๆอ่ะถึงจะสร้างได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกดีใจมากแล้วพอมาปุ๊บเรารู้สึกว่าเออโอ่งโถงแล้วก็รู้สึกว่าสบายสำหรับทุกคนที่อยากจะมาก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่อยากจะเชิญชวนทุกคนมานะคะมากราบไหว้มาขอพรนะคะอย่างที่เขาบอกว่ามันมาชาร์จพลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถมาได้ค่ะ
ค่ะอย่างมายล่ะครับเมื่อสักครู่นี้เห็นมีการขอพรแล้วด้วยที่นี่ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ใช่ค่ะจริงๆวันนี้ก็แสดงความยินดีกับคุณไผ่ด้วยแล้วก็ดีใจมากค่ะที่ได้มีโอกาสมาแล้วก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงละกันถ้าเกิดว่าใครเห็นคอนเทนต์ก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะทำคอนเทนต์สายมูเยอะมากแต่ทุกครั้งที่มายมูมายก็จะย้ำอยู่เสมอในการเล่าเรื่องนะคะว่าเราต้องมูแบบอย่างมีสติแล้วเราก็ต้องมูด้วยแล้วเราก็ต้องปฏิบัติและทำดีด้วยค่ะวันนี้ก็รู้สึกว่าพลังงานที่นี่ดีมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้รับเกียรตินะคะได้มีโอกาสมาขอพรวันนี้เป็นแบบคนแรกและวันแรกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ก็หวังว่าอยากจะเชิญชวนทุกๆคนแล้วกันค่ะใครที่ไม่จำเป็นที่เราอาจจะต้องแบบเฮ้ยเป็นสายมูจริงๆเราสามารถเข้ามานั่งที่เนี่ยค่ะพลังงานที่ดีมารับพลังความสงบนะคะมาแบบรับแอร์เย็นๆอย่างที่พี่ไผ่บอกนะคะแล้วก็มานั่งแบบสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเชิญชวนเลยค่ะ
น้องมายขอพรเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่เหรอคะ คือจริงๆอย่างอย่างตัวมายอย่างที่เวลาทริคที่มายเล่าอ่ะมายจะเป็นคนที่เราจะเหมือนเราจะถวายบุญให้กับเทวดาทุกองค์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในทุกๆที่ก่อนนะคะ อย่างช่วงนี้คือส่วนใหญ่มายจะขอในเรื่องการขจัดอุปสรรคเป็นหลักอะไรเงี้ยค่ะ แล้วองค์เทพอยากประทานอะไรให้มายมายก็ยินดีรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ได้เจาะจงเป็นเรื่องไปค่ะ
ดูที่สี่ชุดนะคะว่าขอเรื่องอะไร เอ เห็นไหมล่ะ
ความรักของเขา
เออ
อ่ะอย่างคุณเตอร์ล่ะคะไปมูทุกที่วันนี้มาที่ศรัทธาที่นี่ยังไงบ้างคะ
ค่ะ เชื่อว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะว่าอีฉันก็ไปทุกทุกที่นอกประเทศก็ไปธุระกันไหนแค่ไหนก็ไปนะคะแต่นี่ใกล้บ้านมาก
อืม
ไม่มีใครรู้คุณไผ่ก็ไม่ทราบ
ค่ะ
อืม
อยู่ใกล้บ้านมากก็น่าจะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่จะได้ได้มาชาร์จพลังที่นี่ง่ายขึ้นใกล้บ้านแล้วก็รู้สึกเลยว่าเข้ามาแล้วแบบสงบจริงๆขนาดวัน
ค่ะ
อืม
นี้คนเยอะมากก็ยังรู้สึกเลยว่าแบบเออสงบแล้วมันคงได้ชาร์จพลังได้ได้มูแบบฉ่ำกันที่นี่กันจริงๆค่ะ
อืม
อ่ะแล้วคุณซาร่า
ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะเป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้มา
อุ้ย
ก็ตั้งแต่เข้ามารู้สึกเย็นมากๆมากๆเลยค่ะเหมือนเป็นอีกที่หนึ่งที่ทำให้เราแบบได้พักผ่อนได้แบบเป็นที่ชาร์จพลังอย่างที่บอกจริงๆค่ะก็สำหรับใครที่เป็นสายมูเป็นคนที่เอ่อศรัทธาในองค์เทพเหมือนกันค่ะก็อยากจะเชิญชวนที่นี่เลยค่ะอีกที่หนึ่งค่ะ
แน่นอนว่าตอนนี้สมุทรปราการมีจุดแลนด์มาร์คของความศรัทธาแล้วอยากให้แบบ
ขอบคุณค่ะ
หลายๆคนที่ศรัทธาในองค์เจ้าแม่กวนอิมองค์พระนารายณ์ได้เข้ามาที่นี่หน่อยได้ไหมคะฝากเชิญชวนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็สำหรับสถานที่นะคะศรัทธาเทวาลัยนะคะอยากให้เป็นที่พึ่งทางใจแห่งใหม่นะคะไม่ว่าใครจะเจอเรื่องอะไรก็ตามนะคะมีปัญหาอะไรเข้ามาเนี่ยอยากให้ก้าวมาสู่ที่พื้นที่ตรงนี้จะได้รับรู้ว่ามีพลังที่มองไม่เห็นเนี่ย คอยปกป้องเราแล้วก็นำทางชีวิตพวกเราอยู่เสมอค่ะไผ่เชื่อว่าองค์เทพต่างๆที่อยู่ในที่นี้นะคะรับรู้นะคะแล้วก็พร้อมที่จะประทานความเมตตาให้กับทุกคนที่มากราบสักการะบูชาด้วยความจริงใจค่ะ
โอเคค่ะอ่ะพูดถึงโครงการต่อไปนี้จะมีพระพิฆเนศด้วยใช่ไหมคะฝากนิดนึงเผื่อว่า
ใช่ค่ะ
มีใครอยากร่วมศรัทธาในเรื่องในบุญตรงนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าไผ่ขออนุญาตเล่านิดนึงนะคะว่าองค์พระพิฆเนศเนี่ยความจริงเนี่ยไผ่จะสร้างตอนต้นปีหน้านะคะโครงการจริงๆแต่ตั้งแต่วันบวงสรวงวันที่หกที่ผ่านมานะคะมีหลายเหตุการณ์ที่คนรอบด้านในสถานที่แห่งนี้นะคะฝันเห็นองค์พระพิฆเนศมาประทับอยู่ที่นี่นะคะรวมถึงไผ่เนี่ยก็ฝันสามคืนติดกันนะคะตั้งแต่คืนวันที่หกที่เจ็ดที่แปดนะคะ จนต้องหาศิลปินด่วนในการสร้างพระพิฆเนศก็เลยกลายเป็นว่าอยู่ๆก็ต้องมีพระพิฆเนศอยู่ด้านหน้า เร่งเวลาขึ้นมานะคะก็แทนที่จะเป็นต้นปีหน้าก็เป็นสองเดือนข้างหน้านี้ก็คือวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะคะ
อืมอืม
ยังไงเชิญสื่อด้วยนะคะเป็นรุ่นมหาเศรษฐีเสวยทรัพย์นะคะถ้าจะให้สังเกตสิ่งที่ท่านแตกต่างจากจากปางอื่นก็คือท่านจะมีโน้ตบุ๊กนะคะที่ใครอยากจะ
อืม
ขอเรื่องหุ้นนะคะขอเรื่องผลกำไรผลตอบแทนในการลงทุนหรือธุรกิจออนไลน์นะคะใครที่ทำธุรกิจในเรื่องของ เอ ไอ เรื่องอะไรเงี้ยสามารถขอได้ท่านจะมีทั้งถุงเงินนะคะแล้วก้อนก้อนทองนะคะเป็นปางที่เสวยทรัพย์อย่างแท้จริงค่ะก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้มาลองสัมผัสกันในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะคะขอเรียนเชิญเหมือนกันค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อนุญาตถ่ายภาพแล้วก็
ค่ะ